สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มีสูตร คำนวณสูตรลดต้นทุนนะครับ เพื่อ ตัด ตัวที่จะไม่มานะ เราก็จะ ทำสูตรของ2ตัวล่างนะฮะเปรียบเทียบนะฮะ รัฐบาลไทยนะครับ ของสลากรัฐบาลไทยกัน ต่ออีกหนึ่ง ชุดนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นสูตร 5 ตัวเลยนะครับมี1สูตรที่ถือว่าเดินดีนะครับตัวนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ตัวนี้นำเสนอไปก่อนแล้วก็เอามาให้ FC ดูนะครับ ก็สวัสดี FC ท่านใหม่ๆด้วยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ ขอให้ดู ให้จบนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่จะได้เข้าใจทางสูตรของช่องเรานะครับ สูตรนี้ก็ได้1ตัวนะฮะ จะไม่มาบน3หลักเลยล่าง3หลักไอ้ล่าง2หลักเลยก็เป็น5หลักนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ถือว่า เดินดีนะฮะปี66นะครับ ปี66 24งวดนะฮะบนนะบนนี่คือ เขาหลุดแค่2งวดนะฮะ812กับ097นะฮะได้1เขาหลุด นะใน3ตัวเขาหลุดหลัก10 097เขาหลุดหลักร้อยนะฮะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ว่าถ้าเขาไม่มานะ ก็คือ3หลักเลยก็110หน่วยนะครับ แต่สถิติปี66เขาหลุดไป2งวดนะฮะ FC ก็ไปคำนวณตามนี้เลยนะฮะ หน้ารางวัลที่1นะฮะ หน่วย ของ หน่วย2นะฮะหน้า1หน่วย2นะฮะ3ตัวหน้าถ้า เราเข้าใจกันง่ายๆนะฮะ3ตัวหน้า2ชุดที่1กับชุดที่2นะฮะเอาตัวหลักร้อยแล้วก็ หลักร้อยของหน้าครั้งที่1บวกหน่วย ของครั้งที่2หน้านะครับ ได้ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ก็เป็นเลขที่ ไม่มาล่าง2ตัวบน3ตัวนะฮะ ล่างเขาก็หลุดไป2ครั้งนะฮะ มี80กับ14นะฮะ สถิติของเขานะฮะปี66นะครับ24งวดเขาหลุดไป2งวดนะเป็นเลข5หลักเลยนะฮะที่จะไม่มานะฮะ FC ชอบก็เอาไปคำนวณดูสำหรับ FC ท่านใหม่ๆก็คำนวณไว้นะครับเดี๋ยว ปีนี้นะฮะเขายังเดินอยู่นะฮะ เราก็เอามาทำเป็นสูตรลดต้นทุนได้นะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ เราจะรวมกันไว้นะฮะ วิดีโอต่อไปเราจะลองเอา4สูตรนี้หรือ FC ว่างนะก็ใช้เวลา5นาที10นาทีคำนวณแล้วก็ จับนะฮะตัดออกเป็นของงวด ที่1กุมภาได้เลยนะครับว่าเอา4สูตรที่มีอยู่นี้ ตัดนะเลขที่จะไม่มาเราจะเหลือกี่ชุดนะฮะเป็นเลขที่โดนใจเราไหมก็ลองทำดูก่อนนะครับ สูตรนี้ก็ ผ่านนะครับผ่าน นะยังเดินอยู่งวด ที่30เดือน12นะ ตัวนี้ล่างนะครับอย่าดูบนนะฮะอย่าดูบนให้ดูล่างนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรล่างนะฮะตัวนี้ผมเขียนสถิติไว้นะครับ ออก89นะครับ ผ่านนะครับ ผ่านนะ ครับสูตรนี้นะฮะไม่มา2ตัวล่างนะครับ คำนวณตามนี้เลย FC ท่านใหม่ก็ ลองดูนะฮะถ้าไม่เข้าใจก็ดูคลิป ในช่องเราย้อนหลังได้นะครับสูตรที่2นะครับเดินดีเดินต่อนะครับ สูตรที่3นะครับ สูตรที่3ก็ตามนี้เลยนะฮะงวด ล่าสุดนะครับ เอา19นะครับตั้งนะครับ ตั้งตลอดเลยนะครับแล้วเอา2ตัวล่างงวดที่ผ่านมานะฮะคำนวณได้ยังไง ก็ผลลัพธ์ออกมาเลขตัวนี้จะไม่มา ล่างนะครับ วันนี้ได้7นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ17เดือน1นะครับ ออก61ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ สำหรับ FC ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ FC ก็ทุกสูตรนะที่มีอยู่ สละเวลานะครับ ไปคำนวณย้อนหลังสถิติดูนะฮะ ปี66ก็ผ่านนะครับสูตรนี้24งวดนะฮะ24งวดนะครับ ผ่านนะครับ จาก สูตรที่เราคำนวณได้ตัวนี้1ตัว ก็จะมา เป็นอีก19ชุดนะฮะที่จะไม่มานะครับ สูตรนี้ปี66ก็ผ่านนะครับ ปี66นะครับ24งวดนะครับ คำนวณได้ตัวนี้มาแล้วก็ทำเป็นชุดมา19ชุดนะครับ สูตรนี้ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ก็ขอเวลาชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะฮะถ้าเป็นการจับคู่มาแบบนี้นะครับ FC ท่านเก่าที่เข้าใจแล้วนะครับก็ขออภัยนะฮะขออธิบายให้ FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามานะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์ หลายๆคอมเมนต์นะฮะผมก็ถ้าเห็นผมก็จะตอบให้แต่ ท่าน บางท่านก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูหรือไม่ได้เห็นนะครับที่ผมตอบเข้าไปนะครับ ทำไมนะฮะผมถึงจับมาเป็นชุดอย่างนี้ให้ดูจากที่เราได้ ตัว ที่ลดต้นทุนแล้วนะครับFC บางท่านนะฮะก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะการเข้าใจของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างบ้านๆเราเลยนะครับจะซื้อ สลากนะฮะรัฐบาลเขาไม่ได้ดูว่า อันไหนเป็นหลัก10อันไหนเป็นหลักหน่วยนะฮะชอบเลขไหนเขาก็ซื้อ อันนั้นที่เราซื้อกันหว่านแหนะฮะทำไมเราถึงทำสูตรลดต้นทุนมา ก็เพื่อว่า สูตร ตัวเลขตัวนี้ที่เราได้มาบังเอิญเราไปเจออภินิหารอะไรมานะครับ แต่เราไม่รู้ว่า เราจะเอาคู่กับอะไรนะฮะก็ทำเป็นคู่อย่างนี้ หรือ สูตรนั้น ระบุว่า จะไม่มาหลักหน่วยหรือหลักสิบมันก็ทำให้เราเข้าใจนะฮะ เข้าใจหรือตัด ถ้าสูตรมันน่าเชื่อถือที่เราจะเอาไปเปรียบเทียบนะครับ ก็ สามารถลดต้นทุนเราแต่ถ้าเป็นอย่างตัวนี้นะครับคือไม่มา ล่างก็คือทั้งสองหลักก็คือหลัก10และหลักหน่วยนะฮะ FC บางท่านก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไง นะฮะพอเราจับคู่ให้อย่างนี้สูตรทางช่องเรานะฮะไม่ว่าจะเด่นหรือดับ เป็นสูตรตรงๆนะฮะไม่ต้องกลับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือตรงเลยนะฮะถ้าได้10ชุดก็ตรงเลยแต่ไอตัวนี้ไม่มาล่างก็คือ ทั้งตรงทั้งกลับก็คือ หลักหน่วยตัวนี้ก็ไม่มาหลัก10ตัวนี้ก็ไม่มานะครับก็ขอให้ FC ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ขออนุญาตลงแบบนี้ไปตลอดนะครับถ้าเป็นสูตรที่จับคู่มาถ้าได้10คู่นะครับ มี FC ถามว่า อย่างมา10คู่งี้นะครับ FC ก็ถามว่าตัวกลับมีโอกาสมาไหมนะครับอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราได้อย่างนี้เป็นบางสูตรนะครับยกเว้นเป็นบางสูตรนะที่เป็นสูตรที่ว่า เลขตัวเดียวไม่10ก็หน่วยนะผมจะยกตัวอย่างดูถ้าจัดมา10ชุดอย่างนี้ เลขตัวกลับก็มีโอกาสมาแต่คือไอ้ที่ลงให้อย่างนี้มันโอกาสจะไม่มา 98% นะฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือตัวกลับ ก็ไม่มานะครับ ก็ขอ เวลานะฮะอธิบายให้ FC ท่านใหม่ๆหรือบางท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า สูตรหลัก10หลักหน่วยเป็นยังไงนะฮะ เจตนาของเรานะเจตนาเจตจำนงก็คือ เลขที่ออกมันมีแค่ชุดเดียวนะฮะทำไมเราถึงหาสูตร ลดต้นทุนกันเยอะๆอีก99คู่นะครับที่จะไม่มานะฮะมันก็เราได้สูตรแบบนี้เยอะๆเราก็จะเหลือคู่ที่จะมาน้อยลงนะครับ วันนี้เรามาชม สูตร อีกหนึ่งสูตรนะครับเพราะว่าเราจะต้องการหาสูตรที่น่าเชื่อถือได้ หลายๆชุดนะครับ เพื่อที่จะ เหลือคู่เด่นน้อยลงนะครับ FC นะวันนี้ก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับ ให้ FC นะ FC ที่ เมียนมาแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับที่เขาดูช่องเราอยู่นะฮะ No คือไม่มานะฮะ ไม่มานะฮะ ทางซาอุนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เขาก็ ติดตามนะ สลากรัฐบาลไทยของเรานะ ไม่มาล่างนะครับเยอะนะเยอะเหมือนกันนะครับ ฮะ 98% นะครับ วันนี้มาดูกันเลยนะครับ FC นะ ตัวนี้นะครับ ก็ อีกหนึ่งสูตรนะฮะ ตัวนี้ไม่มา10นะครับไม่มา10นะ FC นะไม่มา10ไม่มา10นะครับ10นะครับ10ไม่มา10นะครับไม่มาหลัก10นะ ไม่มาหลัก10นะครับ ไม่มาหลัก10นะครับไม่มาหลัก10ใช้ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้ง 16 นะครับ16นะตั้งนะครับตลอดนะฮะ ใช้16ตั้งตลอดเลยนะครับ แล้วเอา2ตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เอามาเป็นแถวที่2นะครับ16ก็ตั้งตลอดเลยทุกครั้งนะครับทุกครั้งนะครับ ก็ เรียน FC ท่านใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ดูคลิปของเราให้จบนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ16ตั้ง เอา2ตัวล่างงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นแถวที่2ก็มาบวกกันนะครับบวกกันนะฮะ บวกกันก็ได้เท่ากับ1บวก6ก็7นะครับ7 6บวก1ก็7นะครับนะ เห็นไหมครับ FC นะ ไม่งงนะครับเอาบวกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตั้งอีก1ชุดนะครับ ลบนะครับ ลบอีก1ชุดนะครับลบอีก1ชุด อีก1ชุดก็ตั้งคงที่ตลอดนะครับ เอามาตั้งเลยนะครับลบด้วย1 1นะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งตลอดนะครับตั้งตลอดนะครับ1 1นะครับ พอได้นะฮะผลลัพธ์7 7ก็ลบด้วย1 1ก็7ลบ1ก็เหลือ6นะครับ7ลบ1นะฮะเอาตั้งเป็นแบบนี้นะฮะแต่นี้ผมจะทำเป็นแนวนอนให้นะครับ7ลบ1ก็เหลือ6นะครับ7ลบ1มันได้เลขเบิ้ลนะครับ ก็เหลือ6ก็ทิ้งไว้ทิ้งห่างกันไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เหลือ6 6เรามาจะใช้2ตัวนี้มาบวกกัน นะครับ ใช้2ตัวนี้มาบวกกันผลลัพธ์นะครับ ไม่งงนะครับ FC ค่อยๆไปนะฮะค่อยๆไปนะฮะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผลลัพธ์ได้66นะครับ ได้66ก็เอา6 6ทิ้งกันเนี่ยนะเอาแยกออกห่างกันหน่อยนึงนะ ก็ มาบวกกันก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราจะต้องการเห็นนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เราจะต้องการเห็นนะครับ งวดนี้นะครับ วันที่1เดือน2นะครับเลขที่จะไม่มาล่างนะครับ ผลลัพธ์เราได้แล้วนะครับเลข2นะครับ จากการบวกเรา ก็จะมี ผลพวงลงมาอีกนะครับ ผลพวง1บวก6ได้7นะครับ ตัวนี้อีก1แถวนะครับอีก1แถว FC นะ1บวก6ก็ได้7นะฮะ อีก1แถวนะครับ ที่จะเป็นสูตรลดต้นทุนของเรานะก็บวกไปเพิ่มไปนะเป็น8 8 9 9นะฮะชุดนี้งวดนี้เป็นเลขเบิ้ลนะครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6นะครับ ก็ได้อีก10ชุดนะครับ FC นะ7 7 8 8 9 9 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6นะครับ นะฮะ ได้2 1ตัวนะครับ จะเป็นเลขนะฮะจะเป็นเลข ที่ ไม่ มานะครับ 98% นะครับ 10 ล่างนะครับ ก็คือ นะครับเลขไม่มา10ล่าง 98% นะครับ ก็คือ2นะ FC นะ 2 ไม่มานะจะไม่มา 98% นะครับ สำหรับ FC ท่านใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาดูทำไม 98% นะครับ เราอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ FC นะ อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็เอาไปคำนวณดูก่อนนะครับนะตามสูตรนี้เลยนะครับ ตามสูตรนี้เลย นะครับ ชุดนี้ 10 ชุดนะ ปี 66 นะครับ ที่คำนวณจากผลพวงจากคำนวณสูตรอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างทางช่องเราจะเอาสูตรที่เดินเกิน 10 งวดนะครับ มาคำนวณนะครับระยะสั้นเราไม่เอามานะฮะเพราะยากต่อการที่จะ คำนวณคาดเดาในงวดต่อไปนะครับ ถ้าเป็นสูตรระยะยาวอย่างนี้นะฮะเกิน 10 งวดเรายังจับทางเขาได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับว่าเลขงวดต่อไป สลากรัฐบาลไทยเราเอาไปเปรียบเทียบนะครับเห็นนะ มันจะค่อนข้างที่มั่นใจได้เยอะนะครับFC ดูประวัติก่อนนะครับ จากผลพวงนะก็ขอชี้แจงรายละเอียดนะฮะว่า มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ให้ FC ได้มั่นใจนะครับ จากสูตรนี้คำนวณมานะฮะได้ เป็นแถว 10 ชุดมาอย่างนี้นะฮะงวดนี้ได้เลขเบิ้ลนะครับปี 66 ปี 66 ผ่านนะครับ ปี 66 24 งวดผ่านนะครับ อ๋อไอตัวนี้ 2 งวดนะฮะปี 6 ปี 6 ไอ ปี 6 สูตรนี้ หลุดนะ2 งวดนะ2 งวดนะครับ2 งวด หลุดนะฮะหลุดคือ1 ใน 10 คู่นี้ออก ก็หมายถึงออกฉลาก2ตัวล่างนะฮะ ที่หลุดนะครับหลุดไป2งวดนะครับนะฮะจากผลพวงที่เราคำนวณงี้แล้วก็เพิ่มมา 1 1 1 1 1 1 ตำแหน่งนะฮะ แต่ ตรงนี้ผ่านนะครับปี 66 ปี 6 ตรงนี้ผ่านนะครับ สูตรข้างบนที่ได้มา2จากผลพวงบอกได้ 7 7 ลบด้วยตั้ง 1 1 นะฮะ ก็ออกมาเป็น 6 แยกออกมานะ6 6 ได้ 2 ปี 66 ตัวนี้ผ่านนะครับผ่าน ผ่าน24งวดเลยนะครับ24งวดนะครับ ตัวนี้ขออภัยด้วยนะ FC นะหลุด2งวดนะครับหลุด2งวดที่ว่า1ใน10คู่ที่มานะถ้าคำนวณได้มานะครับก็ FC ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะเอาสูตรต่างๆที่เราได้มานะ มาจับคู่ดูว่า ตัดจากสูตรลดต้นทุนพวกนี้ที่เราคำนวณได้แต่ละสูตรจะเหลือกี่คู่นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามกันนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ให้ FC นะฮะสละเวลานะครับ5นาที10นาทีนะครับ ลองไปคำนวณดูนะครับ ทุกสูตรของเราที่ลงไว้ก็เอาไปคำนวณดูนะฮะ ใช้เวลาคำนวณย้อนหลังดูนะว่า พอที่จะมาเป็นประวัติเปรียบเทียบได้ไหมนะฮะ น่าเชื่อถือแค่ไหนนะฮะเราค่อยมา เป็นสูตรลดต้นทุนนะฮะเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อันไหนที่เราทำให้มันน่าเชื่อถือได้เราก็ยังพอ ลดต้นทุนในตัวที่ เด่นต่อไปนะครับ ก็ตามสโลแกนของทางช่องเรานะครับ ชอบก็ตามงามก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FC สวัสดีครับ